นี่ ร้านกาแฟ CHUM Coffee Bar ตอนแรกอ่ะ ตอนนี้อยู่ อยู่เยื้องๆวิภาวดีสิบหกแยกสามแต่ว่าตอนนี้เขา ตอนแรกไม่นึกว่าจะไม่ได้เปิดเวลาเล็กๆ น่ารักน่ารักฮะแต่สไตล์สวยๆอันนี้ให้ดูนี่แหละนี่แหละ อ่ะโอ้ยแสบตา คือตอนแรกเนี่ยได้ลองเข้าไปกินแล้ว กินเสร็จแล้ว ก็ อ้าว ก็เพิ่งรู้ว่าเออเขาเป็นแบบ specialty เหมือนกันนะ เป็นกาแฟ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบเออร้านกาแฟ take away ที่แบบเป็นเกรดกาแฟประมาณนึงแต่ข้างในเขา กาแฟเขาตั้งใจเมล็ดพันธุ์ดีเหมือนกันนะ เมื่อกี้นั่งคุยกับ อ่ากำปั้นเออเจ้าของร้านเป็นบาริสต้าด้วยก็ โอเคเลย ซึ่งน่าสนใจมาก ใครมีใครแนะนำ คือกาแฟที่อยากให้มีคนแนะนำมีบาริสต้าแนะนำก็ลองเข้ามาคุยได้ ว่าร้านอร่อย เดี๋ยว ก็ นะฮะเนี่ยขอแนะนำเลย CHUM Coffee เขาบอกว่า chum มาจากคำว่าอะไรวะ เออ อ๋อเป็นแบบเหมือน dude อ่ะเหมือนเพื่อนครับเพื่อนรักเพื่อนเอ๋ยอะไรเนี่ยโอเคมาลองได้นะครับ นี่ วันนี้กาแฟใกล้บ้านเรามาชื่อร้าน นี่ CHUM
อะไรนะ
อยู่ ตรงหน้าปากซอยสามของวิภาวดีรังสิตวิภาวดีสิบหกนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยสั่งครับตู้เย็นไว้เขามี เขามีเมล็ดให้เลือกด้วยเป็นเมล็ดไทยกับเมล็ดผสม ลองดู
เป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้เมล็ดมันไม่ได้ติด fruity แล้วใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็น
เป็น
ช็อกช็อกหน่อยแล้วครับผมว่า
จะเป็น nutty บวกกับ choc ใช่ครับ
อ่า
take note อยู่ตรงนี้เลยพี่
อ่าฮะฮะ
ใช่
ผมเคยพยายามแล้วผมเคยพยายามจะจะจะแบบตอนนั้นแบบทั้ง drip ทั้งอะไรหมดเลย
ครับ
ผมไม่ติดพวก fruity เลยอ่ะเพราะเพราะเพราะ fruity จริงๆมันดีมัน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 เคลือบลิ้นโอเคนะแต่ว่า ผมจะกินอย่างอื่นต่อไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเออเข้าใจพี่
ผมผมเป็นติดนิสัยนั้นอืม
แต่ถ้าเกิดของทางร้านอ่ะเราจะใช้เมล็ดที่คั่วจากต่างประเทศพี่คั่วจากออสมันก็จะแบบเป็น
ใช่
natural process บางตัวกับ wash process บ้าง
ฮะ
ก็จะออกแบบโทน fruity แบบกลิ่นจะนำแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆก็อันนั้นก็มีลูกค้ากินเยอะเหมือนกันนะ
อืม อืม อ่าแต่คือก่อนหน้านี้เขาเคยแนะนำกันมาตอนนั้นผมก็พยายามลองแล้วแหละแบบ
อืม
ก็ถ้าถ้า fruity หน่อยมันจะ มันจะได้รสชาติของของตัวกาแฟนะนะเยอะหน่อยครับเพราะมันออกมาเพราะ
ใช่
มันเป็นเบอร์รี่อะเนาะ
เบอร์รี่
มันเป็นมันมันเดิมเบอร์รี่มันต้องออกแบบนั้นอะไรเนี่ยเรา
ของผมมีลิ้นจี่มีพีชด้วยพี่ถ้าเกิดคุณพี่อยากดู อันนี้จะเป็นโทน
ลิ้นจี่นี่คืออ๋อ
พวกนี้จะเป็นโทน
ผลที่ออกมาใช่ไหมฮะมันเป็นเมล็ดอะไรอะครับ
ใช่ครับ เป็นเอ่อมีเอธิโอเปียส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีบางตัวเป็นของบราซิลแซมบ้า
อ่า อืม
ครับผม ไอตัวนี้จะมีอะไรอีกอะเปีย pink bourbon นะฮะ
ขอดูหน่อยผมผมขอบันทึกไปด้วยเนาะ
เชิญฮะเชิญฮะ ตัวนี้ก็จะ
อ๋อ
อันนี้ผมแนะนำทำเป็นลาเต้พวกนี้
อืม
พวกนี้แนะนำเป็นลาเต้สองตัวนี้แนะนำกินอเมริกาโน่
อ๋อลาเต้ อ๋อพอเป็นพวกนมแนะนำแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอดีมันจะโทนกับนมอ่ะมันจะกินออกมากลายเป็นแบบพวกชีสเค้ก แต่สองตัวเนี้ยพอมันกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปตีกับนมมันมันจะไม่สู้นม
นี่ อ๋อ ฮะ
ก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดอยากกินบอกได้ครับ
ใช่แต่ด้วยฮะ
ตามใจลูกค้า
ร้านชำใช่ไหมฮะอ๋อ
ร้านชำครับผม
ที่บอกว่าเป็นภาษาแสลง
ใช่ครับผม
เพื่อนอยู่ปากซอยที่ผมทำช่องอันนี้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าทำไปด้วยแนะนำกาแฟผมเนี่ยชอบทำกาแฟใกล้บ้านไงซึ่ง
อ๋อ ครับ อ่า
ในวิภาวดีสิบหกมันเยอะมากเลย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ ในในละแวกนี้กินกันหมดแล้ว
ครับผม
ร้านอยู่ตรง
เอ่อ
วิภาวดีสิบหก
ปากซอยครับอยู่ข้างเจนี่ผัดไทยเจนี่ครับผม
อ่าซึ่งตรงนั้นมันเป็นคือวิภาวดีสิบหกแยกสามป่ะ
อ่าใช่ครับระหว่างแยกสามกับแยก
แยกห้าอ๋อ
แยกหนึ่งกับแยกสาม
อืมน่าได้เนี่ย
ครับผม
มาดูกินกันได้ฮะคือเดี๋ยวผมชอบนะเมื่อกี้เพราะผมผมเป็นคนติดติดติดช็อกอยู่แล้วอย่างที่บอกพยายามแล้วแต่ว่า
ช็อกมีตัวหนึ่งพี่ถ้าเกิดอันนี้บราซิลล้วน
ถ้า อ่าฮะ เออแล้วผมเป็นสายนี่ด้วยอะสายกินกาแฟนมนะ
อันเนี้ยจะจะออกกลายเป็นนี่เลยพี่ช็อกโกแลต hazelnut ตัวนี้นะฮะ
อ่าฮะ
หรือถ้าเกิดคุณพี่ไม่คิดอะไรมากนะผมเอาตัวนั้นของทางร้านอะบดแล้วก็ทำเป็นคล้ายๆกึ่ง
อ่า
dirty ให้ได้
อ๋อคือจะเป็นผสมอีกทีนึงให้บอกกลิ่นนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ตัวเนี้ยผมชอบเอาเอาไปทำแบบใส่นมน้อยๆแล้วก็ทำใส่วิปครีมทำ dirty ได้เลยตัวนั้นนะ
อืม
ครับก็จะ
อ๋อเออที่ร้านมี dirty ป่ะ
มีไหมตอนนี้วิปปิ้งครีมหมดฮะแต่ลูกค้าถ้าเกิดสั่งก็เดี๋ยวเอ่อบวกเพิ่มนิดนึงฮะค่าวิป
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ธรรมดาผมอะผมชอบ dirty ด้วย
อ๋อแต่มีแก้วพร้อมเสิร์ฟฮะแต่ต้องไปซื้อวิปปิ้งครีมแล้ว
อ๋อได้ เดี๋ยววันหลังมาลองกัน
ได้เลยพี่
<laughs> ได้
เป็น ผมแนะนำตัวนี้
อ่าฮะ
ตัวนู้นแล้วก็สองตัวเนี้ยที่เอาไปทำ dirty อ่ะ
อ๋อได้
เด่น
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่มาลองเดี๋ยวเดี๋ยวในแนะนำอีกที
เด่นเลย เดี๋ยวต้องบอก เออพี่ถ้าเกิดพี่จะทานช่วยแจ้งก่อนล่วงหน้านิดนึงได้ไหมพอดี
อ่าต้องได้แชร์
ใช่จะได้แชร์
ทำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา <laughs> เนี่ย ครับนี่นะฮะร้านชำนะครับ
ครับผม
น่ารัก
ฝากติดตามด้วยครับผม
ได้ครับเดี๋ยวลงในช่องไว้
ขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่อ๋อจะมี
ตัวนี้จะเป็นไทยผสมบราซิลโคลัมเบียครับผม
อืม อ๋อแล้วหมายว่าถ้าถ้าคนที่ชอบดื่มกาแฟอยากได้แบบไหนก็ลองถาม
แต่เกี่ยว ใช่ผมจะถามก่อน
ชื่อชื่ออะไรคุณเลยนะ
เออกำปั้นครับ
กำปั้นนะฮะอ่าเป็นบาริสต้าเจ้าร้านเจ้าของร้านด้วย
ครับผม ครับผม
<laughs> ดูแลก็ก็ก็ปรึกษากับบาริสต้าได้เลยว่าอยากกินแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็อันที่จริงจะมีพี่ชายคนหนึ่งที่เขาจะ
ช่วยดูดูแลตรงนี้อยู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่เขาจะสันทัดมากกว่าผม
อืมอื
เขาจะดริปให้ได้ด้วย
มแต่แบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนอ่ะเขาดื่มเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต้องการประมาณไหน
ใช่อยากจะถามลูกค้าก่อนว่าชอบกาแฟดำหรือกาแฟนมติด ปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่จริงผมบอกแล้วเพราะหลายคนเขาแบบไม่ใช่แบบผู้สันทัดแบบนั้นอ่ะคือถ้าลองวันเนี้ยก็
ฮะ
ก็ก็ได้ได้คำแนะนำ
อยู่ดีมามาสั่งกาแฟอเมริกาโน่ผมก็แบบเอคุณพี่ชอบแบบไหนดีอเมริกาโน่มันมีสองแบบอีกอะไรเงี้ย
ใช่
ทางร้าน
อันนี้เหมาะเลยฮะผมว่าจะได้แนะนำคนด้วย
เพราะว่ากาแฟร้อนกาแฟเย็นอ่ะเราใช้คนละเม็ดกันด้วย
อืม คนละเม็ดกันด้วย
ไม่งั้นถ้าเกิดเราใช้ปนอ่ะมันจะทำให้ตัวหนึ่งอ่ะ drop อีกตัวหนึ่งได้
อืมอืม
ฉะนั้นเราเลยต้องแยกเป็นสองอัน
อ่า
ครับถ้าเกิดร้านไหนมีโขเดียวผม
โอ้
ถ้าเกิดเมนูร้อนดีแปลว่าเมนูเย็นอ่ะจะแปลก
อ๋อ
ถ้าเกิดเมนูเย็นดีเมนูร้อนจะแปลก
อืมอืมเพราะว่า <coughs> อ๋อเมล็ดต้องเหมาะกันด้วย
ไม่ได้แยกเมล็ด ครับผมเพราะว่า character กาแฟมันต่างกันนะพี่
อ่า ดีดี
อันไหนมันควรจะสู้ร้อนอันไหนมันสู้เย็นได้
อืม ได้ฮะเดี๋ยวเราลองมาลองอีก
ครับครับผม
<laughs> ครับเดี๋ยวกินต่อ
ได้เลยครับอันนี้พี่ชื่อ
ชื่อซุปครับ
ซุป
ซุปน้ำซุปอะฮะ
นะซุปอ๋อครับผม
เนี่ย
supervisor นี่เอง
ซุปเลย <laughs> ซุปเลย ก็ <coughs> กินกาแฟครับแต่ว่าไม่ได้แบบสันทัดกาแฟที่เป็นแบบ specialty อะดีเลยแต่ว่าจริงๆก็ต้องมีกาแฟร้อนใช่ไหมแต่ผมก็ไม่สันทัดอะผมพยายามแล้วลองลองตัวเองแบบเออถามแล้วว่าเราอยากลองทางนี้จริงๆไหมแต่ว่าท้ายสุดแล้วผมก็ต้องกินติดอร่อยหน่อยแต่ว่าแต่ว่าพอเป็น
ใช่
specialty อะนัวเม็ดกาแฟที่แบบร้านที่ทำ specialty
ครับ
มันมีผลแสดงต่างกันเลยนะอะไรเนี่ยผมว่าถึงจะเป็นแม่กาแฟกาแฟเย็นก็เถอะแต่ว่าแสดงผลต่างกันด้วยเมล็ดด้วยกลิ่นด้วย
ฮะ ใช่ใช่ ร้อนเย็นพี่ถ้าเกิดพี่มาทางร้านเราก็จะเสิร์ฟเป็นแบบเป็น mug แล้วก็จะให้พี่ลองชิมร้อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็งแบบละลายช้าให้ลองแหกทานเย็นด้วยจะได้แบบรู้ว่า
อืม อืม
character ของกาแฟร้อนกับเย็นอะมันต่างกัน
อ๋อเอออันนี้เป็นการแรกพบกันของเราเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมได้นำมาลอง
ได้ครับมาพี่ลองชิมร้อนก่อนได้เดี๋ยวผมจะให้ใช้จิบจิบแล้วก็ถ้าเกิดพี่ว่าเย็นดีกว่ามันก็สามารถทานได้
อืม อืมอืมได้ได้เดี๋ยวว่าทดลองนะที่ของคานะโหกำปั้น
ได้ครับ กำปั้นครับผม
กำปั้นปั่น
กำปั้น
กำปั้นเอาหมัดหมัดหมัดโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวไปทดลองกินต่อ
ร้านเปิดทุกวันนะฮะ
เออเปิดถึงห้าโมงใช่ไหมบางทีผมแบบผมชอบออกมาค่ำๆไงร้านปิดแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ยเลยไม่ได้มาลองหลายครั้งแล้ว
ใช่ครับ อ่า
จะแวะมาลอง
เพราะว่าหลังจากนั้นผมว่า traffic มันน้อยอะฮะ หลังจากห้าโมงคนไม่ค่อยวิ่งอะไร
ใช่เพราะมันคนไม่ได้กินกันแล้วคือ บางคนก็จะติดว่ากินเพื่อที่จะให้อยู่แต่ผมอะติดกินกาแฟไม่ได้เกี่ยวนอนไม่นอนนะ
ครับ
กินกินเพราะว่าร่างกายมันต้องการมันมันอยากอะไรเนี่ยเพื่อเออเหมือนเออประจำประจำอะไรเนี่ย
อ่าคาเฟอีน เข้าใจ
ไม่ง่วงอยู่แล้วแต่ว่าเออนั่นแหละก็มีผล ในซอยนี้ก็แบบร้านกาแฟเยอะนะฮะ
เยอะเยอะเมล็ดผมก็คิดไว้ว่าน่าจะแบบ มันคั่วคั่วคนละวิธีกันนะฮะเราที่อื่นเขาอาจจะใช้คั่วเข้มแต่ผมใช้คั่วกลางที่ร้านจะเป็นคั่วกลางทั้งหมดเลย
อ่า เดี๋ยวนะแล้วผลมันมีต่างกันยังไงอะครับ
คั่วเข้มกับคั่วกลางกับคั่วอ่อนใช่ไหมครับ
ครับครับ
คั่วอ่อนถ้าเกิดพี่คั่วไว้นานมากอะความเปรี้ยวออกซิเดชันอะมันจะเยอะ
อ่า
คั่วอ่อนจะเปรี้ยวสุดคั่วกลางจะได้ทั้ง
อ่า
body กับได้กลิ่น ครับผมได้รสชาติส่วนคั่วเข้มตัวเนี้ยมันจะออกไปทางเข้มหมายถึงกาแฟที่พี่เจอตามทั่วไปอ่ะ
อืม ครับ
มันจะออกแบบเอ่อบางครั้งอาจจะติดขมไปปลาย
อ่าฮะ
ซึ่งทางร้านผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นผมไม่ชอบกินกาแฟขม
อืม
กับเข้ม
เอาแล้วมันมีผลกับอ่าอันนี้คือเรื่องรสชาติพอเข้าใจแต่มีผลต่อต่อต่อลูกค้าอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
มีไหมมีเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ทานเข้มกันแต่ที่ร้านเราเราเป็นคั่วกลาง
อ๋อ
ก็เราก็จะบอกเขาว่ากาแฟเราไม่ได้เข้มติดลิ้นหรืออะไรขนาดนั้น
อ่า
นะ กินได้เรื่อย
อ๋อเออแต่ว่า ผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้สันทัดขนาดนั้นนะแต่ว่ารู้ตัวเองชอบอะไรเท่านั้นเองโอ้
ๆแต่ถ้าเกิดคั่วคั่วกลางคั่วอ่อนมันจะค่อน กรรมวิธีเขาจะค่อนข้างยากกว่า
อืม
ก็เลยราคาต่อโลอาจจะแพงกว่า
เออนั่นเองมัน
ก็มาคั่วกลางก็จะแพงน้อยหน่อย
มันเท่ากับว่ามันจะมีผลต่ออ่าอ่าอันนี้ผมเลยสอบถามว่าไอไอไอที่แบบคั่วเข้มคั่วกลางมันมีผลต่อราคาอะไรยังไงคือส่วนนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ราคาเมล็ด ด้วยครับผม
อ๋อ
คั่วเข้มอาจจะถูกสุดครับพี่เพราะว่ามันบางครั้งมันกึ่งไหม้เขาก็พอคั่วแล้วแบบมันไม่ stable ไงพี่มันก็จะแบบออกเข้มไปเลยมันแล้วมันออกทำมา batch เยอะ
อ่าโอเคฮะ
เขาก็เลยแบบเทขายในราคาถูกกว่า
อ่าอ่าอ่า
คั่วอ่อนกับคั่วกลาง
อืม คั่วคั่วกลางต้อง control เรื่องเวลาให้ดีด้วยเรื่องนี้โหใช้เวลาก่อนใส่ใจกว่าเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนั่นหมายว่าสมมติว่าคั่วเข้มเอาพลาดจากคั่วคั่วกลางคั่วอ่อนก็ตีเป็นราคาของคั่วเข้มไปได้
ถ้า ใช่ใช่
อ๋อ
ดีแล้วฮะ
เออ เออดีวันนี้ได้มาตอนแรกว่าเอ๊ะร้านจะเปิดไหมนะวันอาทิตย์อะไรเงี้ยเปิดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมแต่วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะเปิดสายหน่อยฮะเปิดเก้าโมงฮะ
อืม อ๋อ แต่เวลาปิดก็ห้าโมงเหมือนเดิม
แต่วันศุกร์จะเปิดเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
ครับผมเพราะว่ากับร้านอื่นเนี่ยจะแบบ standard คล้ายๆกัน